ก็ยังอินใน character
เดี๋ยวนะ อันนี้เริ่มแปลกๆแล้วว่าเข้า character แบบบอดี้การ์ดหรือเปล่าเนี่ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ผมบริการตรงนี้ไม่น่าจะได้อยู่นะ
ว่าน่าจะได้อยู่
บริการตรงนี้น่ากลัวเหมือนกัน
น่ากลัวไม่น่าจ้างเหมือนกัน
อ้าว
อ้าวล้อเล่นล้อเล่น
เอาเลยเลยครับ
ได้เลยเอาเลยครับ
ผมก็พูดเล่นรอพี่นั่นแหละ
พูดใช่
ไปพี่ต้าห์อู๋จ๋าล่าสุด
ใช่ 27 ปีบริบูรณ์เต็มค่ะ
Happy Birthday
ยังพรุ่งนี้
ย้อนหลังค่ะ
พรุ่ง
พรุ่งนี้
นี้ ยัง
จัดงานมาแล้วไง
ใช่ ครับ
เป็นไงบ้างจ๊ะงานวันเกิดของเรา
ก็ผมว่า ผมสำหรับผมนะผมรู้สึก fulfill มากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบบผมกลับไปแล้วผมยังอิ่มกับ moment อยู่เลยเพราะว่าอิ่ม moment 2 วันวันแรกเก็บของฮะเพราะว่าเก็บของยันตี 5แล้วก็เก็บอีกทั้งวันนะครับแล้วก็ได้อ่าน feedback ใน X บ้างในที่อะไรโอเคไหม
สู้ไหมทิชชู่ไหม
รีเทนเนอร์มันแตกแล้วมันหนีบฟันด้วยทีอะ
ใช่หรือตั้งแต่ถอดก่อนไหม
ไม่เป็นไรใส่ไปเลยครับ
เอาทิชชู่ไหม
ได้
ได้ไม่เป็นไรครับ
ถอดก่อนไหม ถอดก่อนดีกว่าใช่เดี๋ยวพูดอีกนานพูดอีกนาน
คัดก่อนนะคะคัดก่อน
แป๊บนึงนะฮะน้องถอดล่างก่อน
ไม่เป็นไรครับ
กดแต่ เธอคนเดียวเท่านั้นที่ฉันต้องกา
เสิร์ฟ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 ไม่พัก
รมองให้เธอไปแล้วเสียงแหบ PM มันเยอะช่วงนี้เสียงแหบระวังตัวด้วยนะ
เออใช่ไหม
ไปเที่ยวเลยมาเขาเผาป่ากันสนุกเลย
แล้วอากาศหนาวไหม ดีไหม
หนาวครับ
ไปกับใครอ่ะ
ไปกินไปถ่ายรายการ แท็กเพื่อนเที่ยวกับพี่เฟยกับพี่ประจัน กินลมชม PM บรรยากาศค่อนข้างดีแต่
ที่ขับรถใช่ไหม
ใช่แต่ผมไม่ได้ขับ
นั่งเฉยๆนั่งรอ
พอดีขับได้แต่สกูปี้ครับ
เอาไปเลย
พรีเซนเตอร์ไง
จะอยากเห็น
ใช่
ใส่ชุดตรงเอราแวนสกูปี้อ่ะ ทำให้หน่อย
เฮ้ยได้สิเดี๋ยวไว้จะทำ
เอายังคะ
ไปต่อ
5 4 3 2
ก่อนนะ
นะ
ก็เป็นวันที่ดีก็อิ่ม moment ไปเลย2วันเต็มๆครับก็มีความสุขมากๆคือก่อนที่จะงานนี้จะเกิดได้คือผมก็มีค่อนข้างกังวลเพราะว่าด้วยความที่ไม่เคยจัดงานใหญ่ขนาดนี้มาเนาะมันก็จะมีปัญหาเยอะมากอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามี inter fan คือแบบประมาณแบบเกือบ 50% เลยหรือ 50% เลยอย่างเงี้ยมันเลยมีการ manage ที่ค่อนข้างยากแต่สุดท้ายแล้วณปลายทางทุกคนมีความสุขนะวันนั้นผมมีความสุข แฟนคลับมีความสุขทีมงานผมรอบตัวทุกคนมีความสุขมันเลยเป็นวันที่เป็นงานวันเกิดผมที่ผมคนมีความสุข
วันนั้นเราเสิร์ฟอะไรบ้างคะ
วันแล้วก็เสิร์ฟนะครับผมก็จะมีอย่างแรกเลยจะเป็นเป็ดย่าง เพราะว่าเรากินเป็นโต๊ะจีน
ครับ ครับ
หมายถึงเสิร์ฟความสุข
แล้วมีข้าวผัด
แต่ก็สุกไงบ้าง
ความสนุก
อ๋อเราก็จัดมาให้เลยครับเป็นงานวัดคือตอนแรกเราไปสัญญาไว้แล้วว่าเราจะทำโต๊ะจีนแต่ว่าโต๊ะจีนอย่างเดียวมันไม่สนุกไง
อืม
ก็เลยเอางานวัดข้างนอกมาให้ด้วยมันก็แบบว่ายกชิงช้ายกอะไรมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเผื่อสำหรับคนที่แบบว่าจากบ้านเกิดเมืองดอนเหมือนผม ผมก็คิดถึงบรรยากาศงานวัดผมเลยจัดมาให้สำหรับ international fan เขาจะได้มาชื่นชม traditional แบบไทยๆอะไรแบบนี้ครับก็เลยจัดมาให้เพื่อความสนุกแล้วก็มีดนตรีสดมีอาหารอร่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ไทย ใช่ community ครับนั่งคุยกัน
มีเกมอะไรเล่นใช่
มีเกมเล่นมี interact กับแฟนคลับ
มี เพลงโจ๊ะโจ๊ะผึมพึมพึมพึม
เออ
เหมือนเราเป็นตัวเองด้วยใช่ไหมพี่ตู่
อะไรนะครับ
เหมือนเราเป็นตัวเองด้วยใช่ไหม
จริงๆตัวผมค่อนข้างหลากหลาย
โอ้เป็นตัวเอง ครับหลากหลาย
ผม หลากหลายมากอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งอัตราของผม
คือมันเป็นความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นทรงเออะไรอย่างเงี้ยหรอ
คือมันเข้ากับงานวัดครับพี่
ครับ
จริงๆจริงๆผมต้องบอกว่าทรงเอนี่มีหลายระยะจริงๆผมอยากเล่นทรงเอระยะวัยรุ่นมาเพราะแต่ก่อนผมใส่กางเกงเจเจ
อ๋อ
กางเกงเจเจเสื้อกล้ามสีส้ม
เอ
นะครับ
อ
ใช่แต่ว่าแบบหาชุดไม่ทัน ก็เลยเป็นเสื้อกุชชี่ไปก่อนครับกุชชี่กุชชี่แล้วก็เป็น
อ๋อ หลายคน หลายคนชื่นชมว่าเหมือนมากแยกไม่ออ่กทั้งถึงเลย
ใช ผมคิดว่าเป็นคำชมเพราะว่าจริงๆเนี่ยการแต่งทรงเอผมว่าก็เท่นะไม่ใช่ไม่เท่นะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็แต่งได้แต่ละใครๆก็แต่งได้
อ่า จริงมันจริงๆแฟชั่นมันมีแบบเยอะมากจริงๆมันแล้วแต่คน่แต่งครับและเป็นสไตล์ของคน
ใช ผมรู้สึกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของวัยรุ่นไทยนะทุกคนมันเท่นะครับ
มีของขวัญอะไรให้นะ
ครับ
ไม่หวานให้ยังให้ยัง
ของขวัญเหรอครับ ให้ไปแล้วคือตอนแรกผมทำเซอร์ไพรส์เขาแต่เขาไอ้นี่มันไม่เนียนเท่าตอนที่ให้แหวนเขาไงคือตอนแรกก็คือกะจะเป็นเพียงว่าเราอาจจะโอเคของขวัญแล้วก็เราจะให้สร้อยเขา
อ่า
อ่
เป็นแบบ
คือสร้อยอะของแถม
า
ไม่ใช่ผมไปซื้อมาผมไปซื้อแยกมาไม่เกี่ยวกับ
จริงเหรอ คูปองหรือเปล่า
ไม่ใช่คูปอง
โอเค
ไปซื้อแยกมาเลยของเล่นๆนี้ก็คือเกือบหมื่นเหมือนกันแต่ว่าก็คือให้เขาก็คือแบบเป็น feel แบบเป็นหัวใจ
รอเป็นของรอเขามีของรอของจริง
เป็นของหล่อแล้วเขาก็นั่งนิ่งเลยเหมือนรู้อยู่แล้วว่าแบบผมก็แบบแกพี่อู๋ไม่สนุกเลยแบบว่าน่าจะแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมีแค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ผมก็เลยเซอร์ไพรส์เขาก็เลยบอกว่าไปเปลี่ยนรองเท้าดีกว่าแบบใส่แตะแล้วแบบเห็นแล้วชินแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นใส่รองเท้าให้เขาซื้อรองเท้าให้เขา
เท่ากับเป็นสองชิ้น
เป็นสองชิ้นใช่ครับเอา
ทำไมคู่เนาะมันต้องคู่เนาะ
ใช่ก็เป็นรองเท้าอะไรนะครับ
คู่เราปะ เอาต่อเลย
ก็จะได้
จังหวะเราได้อยู่นะฮะ
ก็เหมือนแบบว่าคอยแบบว่าเป็นรองเท้าแบบ support เขาแบบอยู่เขาไปอยู่ข้างๆเขา
มีความหมายที่ดี
ภูมิใจไหมคะเขาทำขนาดนี้ภูมิใจไหม
ภูมิใจคืออย่างที่ผมบอกว่าไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็ตามแค่นึกถึงผมก็ดีใจแล้วของเพราะว่าผมมาเหมือนย้อนกลับมาถามว่าความต้องการของผมอะไรผมไม่ต้องการเลยผมแค่ต้องการให้คนรอบข้างมีความสุขเขาเองเขามอบให้เราผมก็แค่รู้สึกว่าแค่ได้อยู่ใน moment ด้วยกันก็พอแล้ว
คุณออฟโรดทำไมถึงต้องเป็นสร้อยหัวใจ
ครับ
ทำไมถึงเป็น
มันสื่ออะไรหรือเปล่า
สร้อย
ถ้าสร้อย
สร้อย
หัวใจ
สามเหลี่ยมมันจะไม่น่ารักไงฮะ สี่เหลี่ยมก็เลยเอาสร้อยหัวใจมาซะหน่อย
มันจะไม่เก๋เป็นตัวแทนความรักให้คุณต้าห์อู๋หรือเปล่า
ไม่เก๋
ก็จริงๆมันก็น่ารักดีครับมันก็เหมือนเป็นสีแดงๆแล้วก็พี่เขาชอบสีดำแดงอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะให้แบบเหมือนเป็น feel แบบว่ามอบใจ ไปให้พี่เขา
อันคือมีใจ
ดีอะไร
เอ้ยพูดเล่นๆอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้อยู่ที่เขาอยู่แล้วเหรอ
อะไรนะครับ
ใจคุณไม่ได้อยู่ที่เขาอยู่แล้ว
ไม่ได้อยู่ตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวพี่หวั่นไหวขึ้นมาพูดเล่นๆอย่างนี้ไม่ได้
อะไรนะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ ตอนนี้ตีกับตัวเองแล้ว
หมายถึงว่าใจออฟโรดไม่ได้อยู่ที่ต้าห์อู๋อยู่แล้วหรอ
เราสามารถให้ได้ทุกวัน
ให้ได้อีก
ใช่ถูกไหมเหมือนกับกำลังใจกับแฟนคลับก็ให้กันได้ทุกวัน นี่
ใส่ไหมคะได้ใส่มาไหม
ใส่ครับอ๋อวันนี้ไม่ได้ใส่มาวันนี้ใส่อ c เซสซอรี่ของชุดวันนี้ ใช่
อ่ะพี่ ต้าห์อู๋ขออนุญาตถามว่ามีคนทำ เราส่วนตัวเรานิดนึง
เออเล่าหน่อยวันนั้นเกิดอะไรยังไง
เล่าหน่อยเหตุการณ์อะไรขึ้น
ก็คือจากงานวันเกิดอะไรเงี้ยครับก็แบบว่าเหมือนกับมีคนตามเรากลับไปเนาะเราไม่รู้ว่า intention หรือว่าจุดประสงค์คืออะไรแต่ว่าเรามีคนแจ้งมาเป็นพี่ยามว่าแบบเขามานอกจากมาตามเราก็บอกไปแล้วแหละคือพี่ยามก็เรามาระวังให้แล้วเขาก็ไปยืนอยู่ตรงรถเรา ทีเนี้ย เรารู้สึกว่า คือเราขอบคุณที่แบบว่ารักเราแล้วก็ support เราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเรามีขอบเขตให้กันแล้วกันดีกว่าอย่างน้อยอะผมไม่รู้เลยว่าการที่มาทำอะไรแบบนี้ผมก็สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นผมไม่รู้ว่าคุณจะหวังดีอะไรแต่ผมแค่แอบรู้สึกว่าสำหรับผมมันมีความคาบเกี่ยวระหว่างการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไปอีกอย่างหนึ่งสมมติว่าถ้ามันเป็นบ้านผมแล้วมีหม่าม้ามีครอบครัวอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันแอบอันตรายนิดนึงแล้วสำหรับผมรู้สึกว่า เรื่องแบบนี้ไม่ควรทำไม่ว่ากับใครก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ ไม่ควรทำอย่างรถเองมันก็เป็นของส่วนตัวเรารู้สึกว่าการกระทำแบบนั้นอ่ะ ผมรู้สึกว่าคนทั่วไปมันไม่น่าทำเท่าไหร่เพราะฉะนั้นหรือว่าถ้าคุณรักศิลปินของคุณอ่ะการกระทำแบบนี้อย่าทำเลยดีกว่าอะไรเราตามเท่าที่แบบว่าขอบเขตในความห่วงเป็นห่วงของศิลปินแต่ว่าการทำแบบนี้ผมรู้สึกว่าแม้กระทั่งตัวคุณเองก็อาจจะเกิดอันตรายได้ไปยืนอยู่คนเดียวแบบมืดๆแล้วแบบเป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งคุณเป็นชาวต่างชาติด้วยผมรู้สึกว่าเป็นห่วง ใช่
อืม
บางการทำอย่างเงี้ยสำหรับผมแอบรู้สึกว่ามันค่อนข้างเข้าข่ายแบบ น่ากลัวนิดนึง
มีเกิดการกังวลหรือว่าการระแวงยังไงไหมกับเรื่องความปลอดภัยของเราหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมกังวลนิดนึงครับเพราะว่าอาจจะไม่ใช่แค่ผมเนาะบางทีสมมติว่าถ้ามีลูกบ้านอื่นๆอยู่เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคนข้างนอกเข้ามาในพื้นที่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูแย่ด้วยอีกอย่างหนึ่งถ้ามาบอกว่าเป็นแฟนคลับผมด้วยเนี่ยผมก็จะดูแย่เข้าไปใหญ่
อันนี้เขาตามไปถึงบ้านเราถึงหน้าบ้าน
ใช่แถวละแวกนั้นครับ
ซึ่งบ้านเราก็เป็นหมู่บ้าน
จริงๆจริงๆไม่บอกครับ
อืมใช่ครับใช่
อันนี้ก็แอบบอกไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
ใช่แล้วก็จริงๆแบบมีเหตุการณ์ขับรถตามหลายหลายรอบแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้พูดอะไรผมก็ขับหยุดสะบัดหนีให้ตลอดแต่ว่ารู้สึกว่าบางทีมันมากเกินไปเลย
เราได้เจอตัวไหมคนที่ตามล่าสุด
ผมเห็นตัวเป็นๆเลยครับ
เห็นอ่ะ
ครับ
ไม่ได้มีการส่งทีมงานไปพูดคุยหรือว่าเจรจา
ผมเห็นแต่ว่า ผมก็ มียามมาบอกแล้วเขาก็หนีไปก่อน
แต่ว่าครั้งนี้มันใกล้ตัวเรา
ไม่ใช่
ใกล้มากๆ
ไม่ใช่ครั้งแรกเลยมันที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ผมว่าหลายครั้งแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวมากเกินไป
แล้วตอนนี้เราจะมีมาตรการยังไงกับการแบบรับมือกับเขาอย่างนี้จะต้องแบบสร้างสถานที่ไหม
ผมเองคงไม่ทำแบบนั้นนะครับผมรู้สึกว่าชีวิตเราก็ใช้ปกติผมแค่ขอความร่วมมือแล้วกันว่าถ้าเรารักศิลปินเราจริงอะอย่าทำอะไรแบบนี้เลย
ความร่วมมือ อืม
แบบเอาเท่าที่พอควรดีกว่าไม่งั้น จะพูดว่าไงดีถ้ามันมากเกินไปอะเนาะเราก็ระวังในพื้นที่ของเราถ้ามันมากเกินเรา ก็ต้องปกป้องตัวเองเท่าที่ทำได้ใช่ แล้วผมไปเรียนต่อยมวยมานะครับ ผมตกใจผม
นี
นี่ถ้าผมตก่ใจผมไม่รู้นะ
นี
ใช่
่
คุณออฟโรดเป็นยังไง
คุณออฟโรดให้กำลังใจเขายังไงบ้างเป็นห่วงยังไง
เป็นห่วงเขาไหมเพราะเขาเจอเหตุการณ์
จริงๆจริงๆมันไม่ใช่ครั้งแรกอย่างที่พี่อู๋บอกก็อย่างที่บอกครับก็คือแค่ระวังครับเขาไม่เป็นอะไรผมก็ดีใจแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแบบความเป็นส่วนตัวแบบ ของเขาด้วยแล้วก็ของทุกๆคนด้วยครับจริงๆก็ไม่ควรทำกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อย่างที่พี่อู๋พูดไปทั้งหมดเลยครับ
โอเคนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ
ต้องมีท่านนิ่งนะหนึ่ง